สำหรับคลิปนี้นะคะจะมาบอกกันว่าหนังสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ มีหนังอะไรที่น่าดูหรือเข้าตาmiilin กันบ้างนะคะ แล้วเรื่องอื่นเนี่ยเข้าตากันทุกคนด้วยหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยว่ามีหนังอะไรบ้างนะคะ ซึ่งหนังนะคะเราก็จะพูดคร่าวๆนะคะ เพราะว่าอยากให้ฟังฉบับเต็มเนาะก็จะมีทั้ง trial นะคะ แล้วก็มาพูดถึงว่ามีหนังอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราขอพูดถึงแค่เกริ่นชื่อหนังกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือหนังเรื่อง Transformer นั่นเองนะคะ กลับมาอีกครั้งหนึงนะคะ กับภาคที่ 7 นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหนังเรื่อง The Flash ค่ะ จะเป็นยังไงเนี่ยกลับมาเพราะอะไรนะคะ ต่อมานะคะกับหนังอีกเรื่องหนึ่งนะคะกับ Elemental เมืองอลเวงค่ะนะคะ อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะ ก็น่าดูพอสมควรนะคะกับของดิสนีย์มาอีกครั้งหนึ่ง กับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะมีการแซวกันนะคะ ก็อารมณ์ว่า มันเคยมาอันนี้อยู่แล้วเนาะก็คือเรื่องรูบี้สาวน้อยอสูรทะเลนั่นเองค่ะ ที่มีเงือกนะคะ ที่แบบว่าสวยมาแบบนางร้ายเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะที่เราได้ดู trial ที่แบบน่าจะเดือนที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นหนังประมาณนี้เลยนะคะกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะเรื่องอินเดียนาโจนนะคะที่ ด็อกเตอร์อินเดียนาโจนจะเป็นยังไงกลับมาในรูปแบบที่ว่าต้องปลดเกษียณแล้วนะแล้วแบบแล้วต้องทำอะไรอีกนะคะ อยากรู้ว่าในภาคนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะใครยังไม่ได้ดูภาคแรกนะคะแรกเลยนะคะ ก็คือแบบหายไปหลายปีมากเลยนะคะแต่ว่ามีอินเดียนาโจนน่าจะภาค2มั้งถ้าผิดประการใดขออภัยด้วยนะคะซึ่งภาคแรกเนี่ยใครยังไม่ได้ดูนะคะ กลับไปดูใน Disney Hotstar ได้เลยนะคะ ในแอปมีแล้วเรียบร้อยนะคะดูนะคะยังดูไม่จบค่ะ ก็ยังไงมาลองดูกันนะคะว่าแล้วมีหนังเรื่องอื่นอีกไหมที่ทุกคนคิดว่า หนังเรื่องนี้น่าดูอีกนะคะสำหรับmiilin มีทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดทุกมุมนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าเป็น YouTube นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ